Castle on the hill. Over the castle on the hill.
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน 1.17 กันอีกแล้วนะครับ โอเค ก็ สำหรับ EP นี้ก็จะมาสร้าง ฟาร์ม Bone Meal หรือฟาร์มปุ๋ยนี่เองนะฮะ พูดง่ายอ่ะ พูดว่าฟาร์มปุ๋ยก็พอนะฮะ ขี้เกียจพูดยาว ก่อนอื่นก็ของที่เตรียมไว้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกัน เลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมของไว้แล้ว เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย ตรงนี้ก็แล้วกัน วางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลืมเอา repeater เอามาแล้ว นี่เอา lever มาด้วย นี่เอาคันโยกมา โยกไว้ แล้วก็ แปะแบบนี้ แล้วก็ยาวไปทางนี้สักประมาณ 14 บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 แบบนี้เลย 3 4 5 โอเค วางแบบนี้เสร็จก็มาวางด้านหลังนะฮะ วาง redstone วาง redstone ด้านหลังนะครับ โอเค มันก็จะทำงานหมดนะครับ แล้วเราก็เอาทรายออกมา ทราย วางทับไปเลยด้านหน้า ก็วางตรงนี้อีก2บล็อก วางขึ้นไป ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ค่อยๆวางไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับ วางแบบนี้เสร็จก็วางหินล้อมรอบไว้เลย โอเค เอาหินออกมา นี่ค่อยๆวาง แล้วก็ วางแบบนี้ต่อ วางพิสตันตรงนี้ ครบละ แล้วก็วางด้านหลังตรงนี้ด้วย นี่ ค่อยๆวางไปนะครับตรงนี้ เอาหินออกมาเยอะๆเลย นี่ โอเค วางแบบนี้เสร็จก็วางเรดสโตน แบบนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็วางขึ้นไป แบบนี้ อีกบล็อกหนึ่งนะครับ โอเค หินผมน่าจะพอนะ หินแบบนี้ วางขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้ วางไป อุ๊ย ตก ไม่เป็นไร เดี๋ยววางก่อน วางแบบนี้เสร็จแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ขุดออก แล้วก็มาวางกล่องครับ เอากล่องออกมา ก็ วางจากมุมนี้ เดี๋ยวก่อน ผมวางผิด ทุบก่อน ให้มันหันแบบนี้ แล้วก็วางไป โอเค แล้วก็เอา hopper ออกมา วางตามได้เลยนะฮะ วางแบบนี้เลย โอเค แล้วก็ ผมต้องการอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวไปขุดไปตัดไม้แป๊บนึงนะฮะ ครับ แค่กล่องเดียวก็พอละ โอเค โอเค ใกล้จะมืดละ เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน นอนยังไม่ได้ ครับกล่องก่อนแล้วกัน อ่ะ ได้กล่องมาแล้ว ก็วางตรงนี้ ก็แล้วกัน ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ วางกล่องเสร็จก็วาง hopper ตามไปเลย โอเค วาง hopper เสร็จแล้วเก็บไป เดี๋ยวเอากระจกออกมาด้วย แป๊บหนึ่งนะ Enderman ไอ้ตัวยาว เดี๋ยวผมเอา ผงกระดูกมาแป๊บหนึ่ง เพื่อจะทำกระจกสีขาวนะฮะ นี่ ทำมาให้หมดแล้วกัน กระจกสีขาว แล้วเก็บไปอันนี้ ครับออกมาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ครับเป็นกระจกแผ่นมานะฮะ แล้วก็ ผมว่าขาดอีกอันหนึ่ง อ่ะ เป็น 13 อันละ เอา hopper ออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ขุดตรงนี้ออก โอเค วาง hopper ไป วางเสร็จแล้วก็วางกระจกนะครับ นี่ค่อยๆวางไป ด้านบนนี้ก็วางง่ายขึ้นหน่อย วางกระจกแบบนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวลงไปแป๊บหนึ่ง เอาถังน้ำมาครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนสุดเลย วางน้ำ แป๊บ ต้องขึ้นลงอีกละ เดี๋ยวทำทางให้มันดีๆก่อน ตรงนี้ ทำทางแป๊บหนึ่ง โอเค เอาถังน้ำมา ตัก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  ตักน้ำแล้วก็เอาขึ้นไปวางให้เต็ม รูเลยนะ ตรงนี้ ดูซิน้ำจะพอไหม เหลืออีก4ถัง 4 โอเค พออยู่นะครับ แล้วก็เอาสลายมา สลายนี้ก็หาได้จาก ทะเลลึกนะฮะ วางไป โอเค วางแบบนี้เสร็จ ขุดหินตรงนี้ออกได้เลย แล้วเราก็ต้องคราฟอันนี้ด้วย เรามีไม้พอไหมดูก่อน ไม้ไม่พอเดี๋ยวขอไปตัดไม้แป๊บหนึ่ง นี่ตัดต้นนี้ โอเค อีกต้นหนึ่ง แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง นี่ แล้วก็เอามาคราฟเป็น สแลบ อ่ะ ครับอันนี้มานะฮะ แล้วก็วางไป โอเค แค่นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ ยัง เก็บลืมวงจร เก็บลืมวงจรตรงนี้นะฮะ วางแบบนี้ไป วาง อ่ะ แบบนี้ โอเค แค่นี้ก็เสร็จละ ขอให้ได้ก็แล้วกันนะฮะ ฟาร์มนี้ อาหารหมด อาหารหมด กินเนื้อเน่าก่อนแล้วกัน โอเค มาเริ่มกันเลย เปิดเครื่อง นี่ โอเค แค่นี้เครื่องปั๊มปุ๋ยหรือปั๊ม Bone Meal ของเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าว่าจะสร้างอะไรอีก เอาเป็นเครื่องปั๊มอ้อยก็แล้วกันนะฮะ ฟาร์มอ้อย เดี๋ยว EP หน้าเรามาทำฟาร์มอ้อยก็แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวปิดเครื่องแป๊บนึง โอเค ก็ได้อยู่นะครับ นี่ แป๊บเดียวได้มา 41 ละ 44 45 อัน อ่ะ แป๊บเดียวก็ได้มาเท่านี้ละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่า จะทำเครื่องปั๊มอ้อยแบบไหนดีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ บ๊ายบายนะครับ